ทีมเพิ่นไปเที่ยวตัวค่ะ ทีมพี่เพียไปเที่ยว ห้าวัน มันเกิดพี่ลำไยไหมเขาไปจัดที่ญี่ปุ่น ใช่ไหม นั่นไหม โดนๆเพิ่นที่ได้พักผ่อนเนาะทีมเพิ่นก็ได้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หรือว่าเพิ่นมีงาน เพราะว่าข้อยได้ยินว่า อ่าเขาเจ้าบินเที่ยว นี่พริกขี้หนู แม่เราโทรมา ลูกชายนอนนั่นก็สินอนตีกันโทรหาบ่ติด ถ้าก้มต่ำก็คือยังวูบอยู่ยังตึง แล้ววันนี้เหมือนเจ็บคอคิดว่าน่าจะเป็นหวัด อาการ น่าจะเวียนหัวจากการเป็นหวัด อ่าสายพันธุ์ A หรือสายพันธุ์ B นี่แหละ ที่เวียนหัวก่อน แต่ว่าถ้าเป็นโค ถ้าเป็นโคอ่ะ ค่อยจะแน่นหน้าอกหายใจแน่น หายใจเจ็บ ค่อยเป็นสองรอบแล้วอันนั้นนะ แต่ A อ่ะ เคยติดจากคุณยูอ่ะเวียนหัวก่อนอย่างนี้เลย หรือว่า หรือว่า ก้มต่ำบ่ได้อ่ะ สวัสดีค่ะ เก็บของกันแม่เราโทรมาว่า เราตากผ้าไปจากเราเร็วนะ โทรหาลูกก็ติด เราที่มาหาลูก สิ้นเดือนทุกสิ้นเดือนนะแล้วพยายามมาหาลูกแล้วทุกเดือนละ เป็นยังดอกคอยดูแลให้ได้อยู่คืออยู่นี่คอย เฮ็ดให้อยู่ให้กิน ได้ตามสบาย จริงบ่ต้องห่วงดอกคันข่อยอยู่ใกล้ลูกนะ ย่างมากินข้าวได้เลยอยู่เว้นสิบ่อยากแนวแม่เฮ็ดอยากกินหยังสั่งได้เลยเพราะว่าตลาดอยู่ไกลมาก ตลาดอยู่ใกล้มาก ความดันต่ำจริงคุณหมอเคยแนะนำให้ดื่มวันละกระป๋อง แต่มันเกิน มันเกิน มันไม่กระป๋องค่ะ มันแบบเยอะกว่ากระป๋องพี่น้องก็ใส่แก๊สปิกนิกอันนี้เด้อเห็นหลายบ่ได้ ทิกทอกใจแล้ว ทำโทษใครพักผ่อนนะคะ นี่ก็อยู่ด้วยกันไปนี่แหมทำกับข้าวช่วยกันนี่แหม ว้าว ทำกับข้าวหม้อ งั้นหม้อนี้น่าจะพอ เมนูอะไรคะวันนี้ต้มยำไก่ต้มยำปีกไก่ นี่ เตรียมเครื่องหมดแล้ว เตรียมเครื่องหมดแล้วแล้วก็จะผัดบรอกโคลีผัดหมูแล้วก็จะทอดปลาหมึกทอดกุนเชียงแล้วแต่ลูกอยากนะบอกมาเลยตำบักฮวงก็ได้ ขอบคุณนะคะจะตำบักฮวงให้กินด้วย ตอนนี้ทำต้มยำก่อน ต้มยำ เจ้มจนเจ้มจนหน่อย ดูพริกขี้หนู เลิศ แล้วก็ไปเอาพริกนี่ไป ยังบ่เผ็ดเลยต้องบุบไหมบุบพอแตกเนาะ ใส่โคกบุบดีกว่า ออกแล้วแดดเอ้ยผ่าเขาแห้ง เดี๋ยวนะบุบอันนี้ก่อน <coughs> บุบพริกก่อนนิดนึง เขาเรียกบุบพอแตก เอากระเด็น อืม เสียบเที่ย คือศูนย์จากควางกระบาล ทำกับข้าวไปดูผู้บ่าว ฝั่งตรงข้ามเผื่อหนูด้วยแม่โอ้ย มันรอฟังนั้นก็รอ ฟังคลินิกหมอฟันก็รอ แต่รอ นี่คนไทยรอ ข้างหนึ่งก็รอ ซี อี โอบริษัทใดบุ ดูดีแบบดูภูมิฐานดูมาตรฐานน่ะพูดแล้วมันยังหายแต่ว่าเบิร์ดซิดแล้วค่ะเถ่าแล้ว เอาไว้ให้น้องเอาไว้ให้ลูกๆมาเบิง มาเบิงเอานะ ทุกคน เอ๊คนหล่อคนสวยนะถึงมาอยู่แถวนี้เอ๊ะเราหนึ่งในนั้นไหม พวนอะไรไม่ใช่อุ้มอ่ะเจ๊ หลังบ้านนี่คือของจริงภาษาเกาหลีมาเลยค่ะ หลังบ้านเนี่ย นู่นคนไทยแต่ว่าหล่อ หมอฟัน เรียกหมอฟัน จริงจริงความดันต่ำต้องกิน คือจะเอาเอาเสียบหน้าหน้าของพี่กระเด็นใส่ไปหาทิชชู่กันคือศูนย์ไหนจะควงระบาด หนูโสดฮ่าฮ่าวันนี้มุ้ยขี่ตัว กูก็ได้เสียบหน้าย้อนเด็กน้อยมื้อนี้บัดนี้ ผู้ใดบอกเจ้าเฮ็ดเขาบ่ได้บอกเจ้าเฮ็ดให้เขากินเฮ็ด <laughs> สิล่ะพี่น้องคันข่อยมีครัวนี่ข่อยเบิดมื้อวันข่อยก็เฮ็ดเบิดมื้อ ผูกมิตรไว้เรียนภาษาค่ะแม่ อย่าว่าเรื่องผู้บ่าวขุมตาจะเขียวผัวไม่อยู่ค่ะ ผัวบ่รู้คันพวกเจ้าบ่บอกเราบ่เบิ่งไหลข่อยบอกเลยว่าเราบ่เบิ่งไหลข่อย เราก็จะบ่มีทางได้รับรู้ว่าเมียเว้าหยัง <laughs> อย่าไปเอาบรอกโคลีมาล้าง สูงสูงนั่นหน้ามันนี่ดัง เอาบรอกโคลีมาล้างกันนะ เดี๋ยวปล่อยให้น้ำมันเดือดไป เป็นหิวๆอยากๆเว้ย กินยังวะอ๋อค่อยมีน้ำนมข้าวโพดผัวบ่มีค่ะ เลิศบ่มีผัวบ่นะบ่มีผัวไม่มีผลค่ะ บอกไว้เลย มีผัวก็ไม่มีผลค่ะ ได้นำนมข้าวโพดมาก่อนเนี่ย อ๋อ เปิดเอาไว้เหรอตัวนี้ บางอาจหลังก่อนไปยี่ตุ่มนี้ ตรงเนี้ยผู้หญิงก็มีแต่ว่า เราก็ไม่ได้ดูผู้หญิงกันเนาะผู้ชายไม่แต่หล่อๆอยู่ฝั่งทางเนี้ย บอกว่าไม่ค่ะเป็นแค่เพื่อนรัก ทุกคน ใครอยากจ่อยลง อยากเห็นเอวเห็นนมอย่างนี้ นี่ใส่เสื้อรัดรูปมากๆเลย ฮัด ขี่ปูฮัดหนาท้องมาครับ เนี่ย ดูในกล้องเนี่ย กาแฟอุ้มรักเดี๋ยวเดี๋ยวไปจิ้ม น้องอยู่รายการเสร็จกี่โมงน่าจะ บ่ายสามกี่โมงบ่ายโมงคือต้องอัด ตอนนี้น่าจะแต่งหน้าอยู่ สวัสดีน้องเมย์ค่ะสาวศรีสะเกษ เมย์น้อย เพราะว่าพอดีพีพีน่าจะตื่นเสร็จจะเจอกันก็บอกจะเรียกมากินข้าวนี่แหละเดี๋ยวเขาจะไลฟ์ให้ดู เคปเหรอตอนนี้เม็ดกับเขาซอยข่อยก่อน สู่ข้าจะเฮ็ดกับเขาแม่นหมาลอยออกหมาหูจะคงลงไม่ค่อยออกแล้วอ้าเบิ่งหลานข่อยพี่หน่อยพี่น้องเบิ่งหลานข่อยนอน ถ้าสร้างบ่ อีกตัวนึงไปใส่ นอนในกระเป๋าออกมาได้อมูอยู่ข้างนอกนี่ นอนตีดากเจ้าชูอันนี้นี่นี่เอาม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 าเข้ามามัมเข้ามามัมเออเข้ามามัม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  ลุกได้ป่ะน่ะน่ะ อูด้งอันนี้คือเส้นอูด้งนะคะ <laughs> อันนี้คืออูด้ง เส้นอูด้ง เออ จูงมือกันไปสนามบินนะแม่ จาก เขาเราอยากไปส่งกันเขาก็เบิ่งอยู่ว่าจังได เราสิไปส่งกันบ่งี้ส่งกันอยู่นี่ลูก ยันมาบ่ทันมันกินข้าวแล้วก็สิส่งกันอยู่นี่ซะแล้วเนาะ ถ้าเราสิไปข่อยสิเรียกคนขับรถมาให้มาขับคันนี้ไป ถามก่อน ว่าอะไรยังไงพ่อยายตุ่มเราต้องขนของไงก็ต้องจัดของ มาให้เร็ว เพิ่นได้รองเท้างามมาฝากพ่อเฒ่า แม่พิมพ์บานของเฮาเฒ่าจากญี่ปุ่นเนาะแม่อุ้มว่าซั่นเออเขาเขาคิดพ่อเขาก็สิซื้อมาให้ดอกยายซั่น แต่ให้อย่ากวนลูกเถอะซั่นเนาะให้มันเก็บเงินเก็บทองมัน นี่เด้ ข่อยว่ามันเก็บเงินซะบ่บ่ต้องซื้อมาให้แม่เด้อคันบ่คิดพ่อ <laughs> บ่หยอกบ่หยอกบ่อยากให้ลูกเปลืองเงิน แต่ซื้อรองเท้าแว่นแม่พญาตุ่มเขาก็ศูนย์อยู่เด้บ่แม่นศูนย์อย่างนี้เขาเปลืองเงินหลาย บ่ต้องน้ำหอมข้อยก็มีอยู่ แม่แม่พ่อซื้อส่งมาให้ข่อยอยู่ข่อยก็มีแม่จากเมืองนอกเมืองนาเขาอยู่ได้เห็นว่า เขาซื้อมาฝากข่อยน้ำอยู่อันนี้สูงอยู่แม่สุกัญญาแม่ดอนหมู่เนี่ยขอบคุณหลายๆค่ะ ข่อยก็พ่อได้ใส่ของแบรนด์ของอย่างน้ำเขาย้อนแม่ข่อยนี่ล่ะข่อยมีแม่อยู่เด้ข่อยบอกให้ เห็นว่าจังซี่ก็มีแม่น้ำเขาอยู่เด้แม่ลูกกันแหละแต่ว่า ก็ได้แอมเปียน้ำลูก ว่าเป็นหยังให้เขาเก็บเงินเลย อืมพอเก็บมานี่แม่อุ้มเติมไปให้เป็นหมื่นหมดเลย บอกกับแม่พิมพ์อยู่ข่อยเติมพอเก็บมันนี่ให้หมื่นหนึ่ง บัดผู้ใด ผู้ใดก็ซื้อรองเท้ามาให้พ่อเฒ่า เว้าหยอกเว้าหยอกลูกอยากให้ลูก คือเติมค่าขนมให้ลูกไปเฉยๆเลิศบ่แม่เฒ่า แม่เฒ่าอื่นอีกเด้เติมอีกเด้ บ่ประสงค์ออกนามอีกบ่เด้ เคยเข้าไปมีพ็อกเก็ตมันนี่ติดไม้ติดมือเด้อขอร้อง รอบนี้ รอบนี้ไปเที่ยว แม่เฒ่าก็เบิดเงินหลายเถอะบ่บ่มีส่งทางเด้อนายเอ้ยซั่นเนาะ แม่เก็บไว้เลยว่าซั่น เส จ่ายค่าบ้านเบิดแล้วนะ สวัสดีน้องลุงค่ะไปเฮ็ดกับข้าวกัน ขอมาเติมพลัง ตอนนี้มันเริ่มเดือดแล้วนะคะ คอยขายสนุกสนานเฮ็ดแนวกินให้พี่น้องเบิ่งฟูอัพชัดแล้วเห็นบ่มีหัวมี แน่นครบบ่ เราเดินมาดูก่อนว่า น้ำเดือดหรือยัง สิส่งน้ำปลาหวานไปให้เด้อขอบคุณครับ ขอบคุณครับแตงเบปู สร้างมาเอาคือเดือดแห้งรุนแรง พอไหมเนี่ย ทำไมน้ำมันแห้งอย่างจังเลย พอแล้ว อ่า ประมาณนี้ เติมอีกไหมอ่ะนี่ไข่กบมันจะเป็นวูบวูบวูบ วูบวูบ น้ำแห้งมันเดือดนานไหมเติมน้ำอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวเด้อ อู้หอม นี่มันต้องซดน้ำไง เติมอีกเลย หอม หอมอย่างย่ายจะเอาอย่างลงคือหอม แม่บ้านสุด ทันสมัยนะ ทำ พี่น้องจะหัวว่าข่อยเริ่มอย่างตะไคร้ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ไม่ถึงต้มยำไปก่อนแต่ข่อยมีกะเพราอยู่ สูตรเร่งด่วนแล้วกันเนาะ อย่าคิดมาก ต้มยำแบบทันสมัยสุกก็บ่ยำข่ายำตะไคร้กูดอก คนเหลือคนเฮ็ดผิดพลาดคนลืมสั่งผัวซื้อมา ได้อย่างกินไงต้มยำไก่ ต้มยำไก่ แต่ว่ามันเป็นปีกไก่ปีกบนปีกบน นี่แม่หนูเขาเอิ้นปีกบนคืออหย่างคือน่องมันน่ะ อันน้อยมันน่ะ ใช่ไหม ที่ตลาดมันอยู่ใกล้ไหมลุง พริกลง มาพูดพันคำเพียง ขอเผ็ดไปก่อน พริกขี้หนูล้วนๆ มึงอย่าจื้อแบบนี้ มันเผ็ดแท้ ปีกบนเออเขาเอิ้นว่าปีกบนป่ะ พี่เหนียวน้ำปลาหวานไม่ลุงส่งไปให้ขอบคุณนะคะน้องหนิงขอบคุณค่ะ ลาบปากอีกแล้ว ได้ยังกินพี่อุ้มต้มยำไก่ ต้มไก่ต้มไก่ต้มไก่ไว้ลูก เขาเรียกต้มยำด้วยเหรอที่พี่ทำถ้าขาดถ้าขาดมะกรูดขาดอันเนี้ย จะสร้างหอม ใส่หอมใหญ่แหละละมาใส่ดอกหอมเด่น ลืมข้าวว่ามันตู้เย็นอยู่เฮี้ยนหลังฝุ่น ตรงนั้นน่ะมันมีครบ ลืมข้าวว่าตัวเองย้ายมาใหม่ ค่อยก็ซอล่อดูตู้เย็นก่อนนะคะ เริ่มจะผัดหมูใส่บรอกโคลีด้วย นี่ไม่ผัดกะเพราเลยผัดกะเพราน้ำหมูปลาทูทอดก็มี สิทอดอันนั้นให้เขาอยู่คนเชียง ใส่ขมิ้นแทนได้ไหม ทำไว้เยอะๆแล้วเขาจะมากินไหมเนี่ย บ่กินกับสร้างหัวมันเนี่ย บ่กินกับง่อนน่ะมามีมีทางเดียว มีสองทาง คืองอน งอนแล้วก็งอน จะสิงอนไตอย่างนี้มันบ่ มีมาแข้งด้วยนะเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ ใส่มะเขือส้มอีกกันนะ ใส่มันเปรี้ยวๆเลยไหม เออ มีหอดนอไหมแม่พี่น้อง อืม น้องแปดรายการนี่อย่างก่อนรายการนี่อย่างก่อนของช่องสามอ่ะอยู่มงคลสตูดิโอ อ่า อะไรนะ ไม่ทันไรเมื่อเช้าเลยแม่สั่นเหลียวสั่นเหลียว ย่ำข่อยไล่ไว้อยากเบิ้งเขาถั่ว ของดีที่เด็ดพี่ๆมาแต่ข่อยพระท่านไล่พูดมาแต่เจ็ดโมงกว่า บอกขึ้นไล่เลยแม่ เออรู้หน้าไม่รู้ใจ อะไรรายการดังของเขานะ แล้วก็ก่อนบ่ายคลายเครียดวันที่เท่าไหร่สิบกว่าแต่พี่ๆลงไปนู่น ไปอุดรแล้วก็ไปลาวนะเล่นอยู่อุดร แล้วก็ไปลาวมาเห็นแม่พิมพ์บอก น้องอัดรายการ ก่อนบ่ายคลายเครียด ยุกิมใสรายการสายอีเวนต์ค่ะ ช่องสามวันเสาร์อืม นั่นแหละชุดเขาเลิศเลือดพี่มอง ชุดเขาเลิศครับ คอยแต่งสุดเลยเขาขอยังขนซิ่งลูกน้ำเขา เอาไก่ลงเลยแล้วกัน อย่าวิ่นเด้อหัวซุปหมอเด้อ อ่า เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะเอานี้ลงปิดฝากันนะ เฮ็ดแนวกินกับหารายงานคน สร้างเวียกสร้างงาน ยูกิไปทุกรายการเลยสุดจริง เป็นโอกาสค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณผู้จัดทุกท่านและกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ประจักษ์ชัยแม่แอนนาและก็ค่ายไหทองคำนะคะที่เอาจริงๆมาอยู่น้ำอาจารย์ได้รับทุกโอกาส ภาพยนตร์จะถ่ายก่อนสูชีคำแอดนะให้ถ่ายเพื่อจิกานะลูกข่อยจะไปเฮ็ดดังเฮ็ดตาแล้วพระท่านได้เฮ็ด เขาต้องการหน้าออเรนจิแล้วเรื่องใหม่อ่ะจะถ่ายสิบซีนอ่ะ เดือนเนี่ย ตุลาปลายเดือนเนี่ยว่าจะเสียบคิวมาสิบคิวกัน เรื่องใหม่ ข่อยก็อยากหัวอยู่ว่าเอ้า บรอกโคลี เราจำเป็นต้องกินเผ็ดขนาดนี้ต้องใส่พริกด้วยเหรอ มันจำเป็นต้องใส่ด้วยเหรอ เนาะมีความจำเป็นก็คือต้องใส่ ต้มอย่างไรต้องเผ็ด เมากับพาย เสียบหนาพี่ขี้หนูกระเด็นใส่ศูนย์ละ แต่งหนาไม่หรอกบล่างเด้อกูบอกให้ <laughs> ไม่ยอมแพ้หรอกกูจะเสียบอยู่นี่แหละทั้งวัน น่ารักนะพี่พีเดี๋ยวนี้เขาแบบดูสดใสขึ้นนะตะเลาะขึ้นเยอะ แล้วก็ พูดจารู้เรื่อง <laughs> แม่เฒ่าเบาขึ้นอีกแล้ว แล้วแม่พิมพ์ยังว่าเล่นเบารู้เรื่องขึ้นพระเจ้าว่า แมน มาสิมายามมาเบิ่งบ้านใหม่ลูกไผ่อยู่ ส่วนลูกไผ่ ไปญี่ปุ่นว่าซั่นเพิ่นว่าเขาบ่ได้ไปรอบนี้เดี๋ยวแม่สิพาไปยามมันใหญ่ พี่สาวพี่พีอยู่ญี่ปุ่นว่าไปหาใหญ่บ่ว่าซั่น ถ้า สิชวนกันไปอยู่บอกพี่อยู่จากมือบ่ฮื้อว่าซั่น ข้อยสิพามันไป ยามใหญ่พายุกิไปเที่ยวพร้อมสอง คือเลิศแท้คือบ่พาข้อยไปนำแน่ข้อยสิว่า ลืมลืมบอกกันเรา คือไปข้อยไปนำหรือว่าข้อยไปนำเล่าดีวะ วางแผนกันสองคน อะไรลูก ตื่นผู้ผู้พึ่งพึ่งอะไร ทำไมหนูตื่นผู้ผู้พึ่งพึ่งเรื่อง อย่าตื่นผู้ผู้พึ่งพึ่งแม่ นี่เด็ก คนมีความสามารถโอกาสวิ่งเข้าหาค่ะแม่ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณโอกาสแล้วก็ความสามารถของลูกก็มีแต่ว่าถ้าไม่ได้รับโอกาสเลยก็เป็นไปไม่ได้ต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับน้องน้ำเนี่ยแหละทุกทุกท่านนี่แหละให้การสนับสนุน มันก็เลยอยู่ บอกง่ายๆว่า ไปใส่กับมีแห้งใจนะทุกคน แต่แม่อุ้มขายของคันว่ามี เอฟ ซี แฟนคลับลูกนี่ก็ไม่ได้ขายเลยบอกให้ อันนี้เรื่องจริง อันนี้คือความจริง อาศัยลูกแหละอาศัย อาศัยความสามารถบารมีค่ะ บารมีลูกๆเดี๋ยวนี้เขามาอยู่น้ำกันก็เป็นความน่ารักแล้วทำไมเราจะไม่อวยเขาล่ะใช่ไหมทุกคนจะบอกว่าโอ้แม่เฒ่าเจ้าคือดีขึ้นมา มาลูกมาคอยกับหักน้ำ เขากับว่าเป็นคนเลวไหลอย่าง ก็ให้เขา ดี ดีใจกับลูกทุกทุกก้าวเดินขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ รักพี่ยูแม่น่ารักขอบคุณค่ะ ถูกค่ะแม่อีหลีเขากันนะฮักทั้งคู่นั้นไม่มีอะไรเลยนะเขาเป็นเด็กที่แบบไม่สัมผัสมาแล้ว ไม่งั้นพี่พีไม่ได้กลับมาหลายๆรอบอย่างนี้หรอกเพราะอะไรเขาอาจจะมีไม่เข้าใจกันบ้างบางทีก็เป็นของเราที่ง้องแง้งของเขามั่งอะไรเงี้ย บ้านอยู่ใกล้กันเลยเดินไปเดินมาเนี่ย บ้านพี่พีอยู่ตรงนั้น บ้านนี่อยู่เนี่ย เช้ามากดออดโอ้ยผู้ใดเอ้าพี่ตัวนั้นมาเนี่ยดิ น้องเขาบรู้ว่ามาเซอร์ไพรส์กันค่ะ แม่เป็นวัน โทรหาด่วนว่าแม่หนูไม่ทันน้องเหรอ สวัสดีนะคะสวัสดีพี่เจค่ะ พี่เจเอาตะกร้ากลับมาให้หน่อยตอนเย็นน่ะแม่อุ้มจะได้แบบ ไลฟ์เต็มที่ ได้ไหมอ่ะ หายไปแบบเหลือแค่สามเอง อยากจัดโปรแล้ว เดี๋ยววันไหนคุณยู ว่างน่าจะว่างวันที่เท่าไหร่อะ ตามคิวงานนั่นแหละค่ะอาจจะมีเพิ่มอาจารย์บอกมีเพิ่มมาแต่ยังไม่ได้ลงก็เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเพิ่มให้นะคะ คิวน้องยูส่วนมาก เต็มวงมีประมาณสิบงานนี่แหละนอกนั้นก็อาจจะเป็นอีเวนต์อะไรเงี้ย เราจะยังไม่ปรุงนะคะ เรารอก่อนเดี๋ยวเราไปล้างผักรอ เราล้างผักรอดีกว่า น่ารักดีค่ะน่ารักค่ะ ผัดบรอกโคลีด้วย จะบอกลูกว่ากับข้าวเพียบ หุงข้าวไว้แล้วพร้อม